สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์ไอศครีมจากเครื่องปั่นไอศครีมเทิร์นโปรสองเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็นวิธีการสาธิต การทำความสะอาดเครื่องเทิร์นโปรสองครับ เรื่องง่ายเรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆครับผม โดยเราต้องเช็คก่อนนะครับว่า ตรงตัวจ่ายไอศครีมด้านนอกเนี่ยขันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถ ล้าง โดยใช้น้ำด้านในถังนี้ได้เลยครับ เราก็เอาภาชนะ ตักน้ำนะฮะ เทเข้าไปในตัวถังเลยนะครับ จริงๆ ถ้าอยู่บริเวณด้านนอกบ้านบริเวณที่ outdoor นะครับ สามารถใช้สายยางฉีดลงไปได้เลยครับ เทลงไปไม่ต้องมากนะครับ ประมาณครึ่งถังก็พอครับผม แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำครับ จุ่มน้ำสักน้อยหนึ่ง นะครับผม เช็ดล้างนะครับ ด้านในซึ่งมันยังจะมีไอศครีมติดอยู่บ้างครับเล็กน้อย เราก็เอาไอศครีมตรงส่วนนั้น ออกจากใบปัด ให้ได้ ให้ได้ระดับหนึ่งครับ แล้วเราก็ นำใบปัด หมุนออกมานะครับ เพื่อไป ทำความสะอาดในซิงค์หรือว่าในอ่างน้ำนะครับผม การเอาออกมาก็เหมือนเดิมครับ ก็ดึงออกมา แล้วก็หักสักเล็กน้อยนะครับ มันจะได้ไม่ อ่าครับผม ในอ่างน้ำในถังน้ำนี่ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะครับ ขัดบริเวณด้านในแล้วก็ แกนหมุนอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม วิธีการ ถ่ายน้ำออกก็มีดังนี้นะครับ เราควรที่จะใช้ภาชนะ อีกหนึ่งชิ้นนะฮะ รองรับ ไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำออกมาครับ น้ำที่อยู่ด้านในก็จะค่อยๆถ่ายออกมานะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตักออกเลยครับผม ไล่น้ำออกมาให้หมดนะครับ เศษที่เหลือๆอยู่ด้านในจะได้ออกหมดด้วยนะครับ
ยกถังขึ้นก็ได้ ต้องให้น้อง
อ่าตอนนี้น้ำออกจาก ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำถังนี้ ไปออกไปก่อน แล้วต่อไปเราต้องใช้ผงซักฟอกในการ ทำความสะอาดด้านในอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าอยู่ว่าเราก็ใช้สองถัง